ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสอนวิธีการเลือกคะน้าเม็กซิโกยังไงให้ได้อ่อนๆมาทานกันนะคะค่ะ อย่างเช่นที่ว่านะคะ เราเด็ดมาแล้วอย่างเงี้ย อันนี้คือ รับประทานได้นะคะ ไม่แก่ค่ะ ดอกก็ยังไม่บานเท่าไหร่นะคะเราจะเลือกอ่อนๆนะคะ คือหักดูว่านะคะ อย่างเงี้ย ก็คือ ให้เหลือประมาณนี้นะคะ เราก็จะทานได้ค่ะ แล้วก็ ก้านใหญ่ๆที่เรา เด็ดมานะคะ อย่างเงี้ย เราก็ต้องดูว่านะคะ เห็นไหมคะว่าจะอวบมันจะมียางต้องระวังหน่อยนะคะจะคันนะคะ เอาใบที่แก่ออก บางคนก็จะเด็ด อย่างนี้ทานได้นะคะ แต่นี่เรามีเยอะเกินเราก็ไม่ต้องห่วงค่ะ เด็ดใบที่แก่ออกเลย ประมาณนี้นะคะ จะไปนึ่งจะไปผัดได้ อย่างเงี้ยก็อ่อนแล้ว เห็นไหมคะ เราเด็ดเอา เราจะไม่ใช้หั่นนะคะ เด็ดไปเรื่อยๆเราก็จะแยกไว้นะคะ ก้านดอกจะอร่อยที่สุด ค่ะ อันนี้คืออ่อนมากค่ะ เห็นไหมคะ เราจะปอกก็ได้ แต่ถ้าเราหักได้อย่างนี้ก็คือว่าถ้าไปนึ่งแล้วจะมีความนุ่ม ก็คือรับประทานได้เลย อย่างเงี้ยออกหวานนะคะ อร่อยมาก ต้องนึ่งใส่ปลาอย่างเงี้ย หรือจะไปผัดนะคะ ต้องใช้ไฟแรงนะคะ ผัดคล้ายๆผักบุ้งไฟแดงนะคะ ต้องใช้ไฟแรงสุดเลย จะได้ไม่เหนียวนะคะ เราก็เลือกเอาอย่างเงี้ย ทานได้หมดเลยนะคะ อันเนี้ยยอดแบบมีดอกด้วยยิ่งอร่อยหวานค่ะ หวานกรอบ ถ้าไม่มีดอกแล้วก็นะคะ เอาใบที่อย่างเงี้ยค่ะ ทิ้งไปเลย เราไม่ต้องห่วง อย่างเงี้ยค่ะ อันนี้คืออ่อนๆเราทานได้เลย เลือกไปกินแบบ ค่ะ อันนี้คือยังไม่ได้เลือก นะคะอย่างเงี้ย เอาเฉพาะยอดอ่อนๆนะคะ ทำปลานึ่งหรือต้มนะคะ ต้มจิ้มแจ่วจะอร่อยมาก <laughs> ต้มจิ้มแจ่ว ต้มจิ้มน้ำพริกกะปิอย่างนี้ก็อร่อยค่ะ จะได้ไม่อ้วนนะคะ คะน้าเม็กซิโกหรือผักไชยานี่มีประโยชน์มากเลย ต้านทานมะเร็งด้วยนะคะ แต่ว่ายอดไอยางมันเนี่ยค่ะ คือเราเด็ดมาแล้วเราไปแช่น้ำก่อนแล้วก็ล้างนะคะ แล้วค่อยมา คัดแยกใบแยก ช่อดอกอีกทีหนึ่งค่ะ มันจะคันนะคะยาง แต่นี่คือเราล้างแล้วเราจะไม่คันค่ะ มันมียางนะคะ ก็จะคันๆหน่อยนึงประมาณนั้น นะคะ จะแกงใส่ เขาเรียกว่า แกงส้มยังอร่อยนะคะ ทำแกงเลียงก็อร่อย คือมีประโยชน์หลายอย่างมากเลยค่ะ ทำได้หลายเมนู ทำห่อหมกก็อร่อยนะคะ ไปลองนะคะ ลองแทนผักกะหล่ำหรือใบยอค่ะ แล้วก็ทำห่อหมกได้นะคะ ยอดเลือกยอดอ่อนๆอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ทานได้หมดเลย หรือเราจะเด็ดใบนะคะ แล้วก็หั่นใส่ไข่เจียวก็อร่อยค่ะ มีประโยชน์มากเลยนะคะค่ะ ต้องเลือกค่ะ เลือกก็อ่อนๆอย่างเงี้ย ใบแก่เราก็จะเอาออก อันนี้คือใบแก่นะคะ เนี่ยก้านแก่ เราที่เราหักได้หักอย่างนี้ก็คือ ถ้าออกอย่างนี้เราก็คืออ่อนแล้วก็คือทานได้ ใบอย่างนี้ก็ทานได้นะคะ เห็นไหมคะยังอ่อนอยู่เลย เนี่ยค่ะ เราก็จะเด็ดอย่างนี้ค่ะ เด็ดหลายๆใบ แล้วก็หั่น หั่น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 แล้วก็ใส่ไข่เจียวได้นะคะ ช่อดอกยิ่งอร่อยอย่างเงี้ยค่ะ ช่อดอกนี้อร่อยหวานมากเลยอวบๆอย่างเงี้ยอร่อยมากเลยนะคะ คือเราล้างแล้วจะไม่ความคันตรงยางมันก็จะไม่ค่อยคันเท่าไหร่ไม่งั้นมันคันเข้าไปในมือเรานะคะ แล้วก็เก็บได้หลายวันนะคะ ก็คือหาใบตอง หาใบตองนะคะ ก็คือใบตองเนี่ยค่ะ มาพัน ห่อเสร็จนะคะ แล้วก็ใส่ กล่องคัพเปอร์แวร์เข้าตู้เย็นได้ค่ะ ทานได้หลายวันนะคะ เวลาเราจะทานแล้วก็ค่อยๆเอาออกมาทานทีละน้อยเก็บได้เป็นอาทิตย์เลยนะคะ ค่ะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย แยกต่อไปยังไม่เสร็จเลย ต้องเอายอดอ่อนๆ เพราะเรามีเยอะปลูกง่ายขึ้นง่าย